ปื๊ดพ่ออีแม่ข้อยเอ้ยอึ่งล้วนๆ <laughs> อึ่งล้วนๆอึ่งเผาล้วนๆเลย คักบ่พี่น้อง ตัวหนึ่งโดดก็โยยก็โยย อึ่งอย่าง อึ่งครับอึ่ง ไข่บ่ ช่วงท้องใหญ่อยู่ เผาอึ่งเผา บ่รู้ว่าไข่บ่พี่น้อง ต้มเบิ่งจั่งสิรู้แหล้วครับว่าซั่น แต่ทรงท้องบ่ตึงปานใด อึ่งสดๆ เต้นกระแหน่วกระแหน่วกระแหน่ว หาวเพิ่นได้น้ำล่ะ ขย่อยขย่อยล่ะพี่น้อง เบิ่งลักษณะก็คือเครื่องอึ่งผู้เด้อพี่น้อง เบิ่งท่าทางนะ ตึม โอ้มีหลายสีหลายลายเลย ลายแดงก็มี ตัวนี้ลายออกแดงๆ อึ่งเผาอึ่งปากขวด อึ่งเผาอึ่งปากขวดเฮา อืม อืมว่าสิต้มกินล่ะพี่น้อง เนาะ ต้มกินสิบ่แซ่บอยู่บ่ แต่แซ่บตัวนี้ลายแดง ว่าบ่แม่นอึ่งว่ะลาย ออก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 พุ่นละจักหน่อย <laughs> ฝนตกมาฮ้องเด้อบัด อีกแนวอีกแนวพุ่นละออกอีกแนว <laughs> อิหยังแท้เล่นเล่นกับอึ่งพี่น้อง โอ้ตัวนี้ท้องไข่ไข่ไข่บ่ ไข่ใหญ่คือหยังไข่คือพองๆตัว ถูกน้ำมาเพิ่นพองตัวว่ามันไข่ ตัวนี้คือบ่มื่นตา โอ้ยโดดเขาเยอะๆอยู่ หลายโพดอึ่ง มีเงินซื้อบ่ <laughs> ขายบ่แพงปานใดครับ ขี่ไปเห็นพอดี จัดมาเลยน้อง สามร้อยห้าสิบว่าซั่นได้เอาเลย ถ้าไปไต่ก็บ่ตกจักเที่ยฝน นี่แหละหม้องสิได้กิน เบ่งแล้วพี่น้อง เบ่งแล้วเบ่งแล้วติ๊ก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 เบ่งเบ่งเบ่ง หาวมันได้เล่นน้ำ <laughs> โดดขย้อยขย้อยเลย